างค่ะขนมวงคุณธีรพงศ์รู้จักไหมคะ
พอจะรู้จักอยู่บ้างนะ
อืมค่ะซึ่งทางพี่น้องชาวไตลื้อค่ะในชุมชนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็นำขนมประจำถิ่นที่เรียกว่าขนมวงหรือว่าโดนัทไตลื้อหรือขนมต๋องก๋องนะคะเป็นชื่อตามภาษาไตลื้อมาทอดขายตามงานวัดซึ่งขายดีขายเพียงชิ้นละสิบบาทเท่านั้นค่ะ นางอัมพรบุญเกิดวัย ห้าสิบหก ปีชาวไตลื้อที่บ้านลวงเหนือตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นำสูตรขนมประจำถิ่นของชาวไตลื้อที่นิยมรับประทานกันโดยเรียกกันว่าขนมตองก๋องค่ะหรือว่าขนมโดนัทคนเมืองบางคนก็เรียกว่าขนมวงมาทอดขายที่งานวัดต่างๆในอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสันกำแพงก็ขายดิบขายดีเลยละค่ะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายก็ขายในราคาชิ้นละสิบบาทเท่านั้นลูกค้าที่มาซื้อรับประทานก็บอกว่าหาทานยากไม่ค่อยมีนะคะแต่รสชาตินี่อร่อยหอมนุ่มและยังหวานนิดๆด้วยค่ะ
ส่วนผสมของขนมตองก๋องนี้นะครับก็ประกอบด้วยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวกล้วยหอมนะครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็เจาะรูตรงกลางนำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆครับพอสุกก็นำมาพักไว้เสียบไม้แล้วก็มาจุ่มน้ำอ้อยแล้วก็เคลือบด้วยงาขาวนะครับนำมาวางขายก็มีกลิ่นหอมของแป้งผสมกับกล้วยหอมนะครับรสชาติหวานนิดๆของน้ำอ้อยนะครับซึ่งคุณอำพรเขาก็บอกอีกนะครับว่าสูตรการขนมการทำขนมวงเนี่ยนะฮะไม่หวงสูตรเลยซึ่งตนเนี่ยเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอดอยสะเก็ดครับใครสนใจก็สามารถมาเรียนได้ฟรีเลยที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับยินดีถ่ายทอดส่วนผสมทุกอย่างและก็สูตรให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพราะว่าอยากจะอนุรักษ์ขนมพื้นถิ่นของชาวไตลื้อไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปนะครับไม่อยากให้สูญหายไปตามยุคสมัยนะครับอืมนะฮะ